สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายโบกมือทักทายพระบิดากันหรือยัง เมื่อกี้เห็นอะไรไหม
敌军还有5秒到达战场，
ตาแรกสำหรับตัวนี้นะครับ
做好准备。
ก็คือพูดถึงโจโฉโจโฉก็มาว่ะ คลิปนี้เล่นโจโฉนะ ในเกม HOK นั่นเองนะครับ หรือว่า Honor of King นั่นเองนะ ออกของเซต2ดูสิ เซตแรกรู้สึกจะเป็นฟาร์มมั้ง ผมก็เลยออกเซต2นะครับ เพราะว่าผมเอามายืนเลนนะ สำหรับตาแรกของตัวที่คุณเอามาเล่นเขาจะมีการบอกใบ้ ว่า skill ไหนเป็นยังไงนะครับ เพราะกลัวเราไม่ได้อ่านมาก่อน ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ผมไม่ได้อ่าน ซื้อเสร็จก็มาเลย วัยรุ่นใจเล้า เจิกก็ปล่อย skill 2ไปก่อนนะครับ รู้สึกว่าโดนแล้วจะ slow นะ ดูซิว่ามันจะเหมือนตัวอะไรตัวนี้ ถ้าได้ก็เอาอะคลิปอะถ้าไม่ได้ก็อัดใหม่ก็แค่นั้นเองตาแรก นี่มัน assist หรือเปล่าวะ slow ไป skill ที่2ใช้ได้3ครั้งชัดเจน แล้วอย่างนี้ลิโป้มันจะเป็น skill อะไรอะท่านผู้ชม เนี่ยมัน skill ลิโป้นะเนี่ย เดี๋ยวดูนี่ปาดไปเลย เนี่ย skill 2ปุ๊บปล่อยไปแล้วจะ slow สร้าง damage พร้อมกับ slow skill แรกพุ่ง3ครั้งโจมตีด้วย ulti มาละ ชัดเจนว่ะถ้า ulti ดูดเลือดนี่ก็คือตัวนี้ลิโป้ ลิโป้ใน ROV แสดงว่าเดี๋ยวลิโป้นี่ก็ ต้องไปดู skill ลิโป้ก่อน stun ไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร คือต้องไปดู skill ลิโป้แล้วว่าจะเหมือนตัวอะไรนะครับ แสดงว่าลิโป้ ROV กับลิโป้ HOK ไม่เหมือนกันแล้วนะ ถ้าเหมือนกันก็เจริญแล้วพ่อคุณ เพราะว่าตัวนี้มัน skill ลิโป้ไปแล้วอะ ถ้า skill มันเหมือนกันอีกก็มาดวลกันเหรอ ใครดูดแรงกว่ากันเหรอ ไม่ใช่แล้วนะ ป่าเรามาแล้ว โอ้ย มันเห็นว่ะ เฮ้ย ไปช่วยกลางก่อนไหม เจอลุ้นไหมเล่า ลุ้นไหมโอ้เฮ้ย ตัวนี้มันคืออะไรอะ ไอตัวนั้นนี่หว่า วิบวับ ดาบวิบวับ ไม่รู้อะ skill มันเท่ดีว่ะ จะดูดเลือดเข้าไปร้องไป เซตของที่เขาเซตมาให้ออกอะไรบ้างก็ไม่รู้ รู้สึกจะเน้นไปทางแบบว่า เกาะเยอะๆ เฮ้ย โอ้โห ป้อมต่อในหนึ่งที เพราะว่าช่วยแล้ว
我的。
มาแล้ว มาแล้ว มาลัดคีปแม่ง ตัดคลิปตัดคลิปตัดคลิปโอ้ยมันยังตามมาจากเลนนู้นนะ ใจมันเด็ดนี่หว่า ตามไล่ล่าเรา แต่ผมไม่กล้าไขว้ว่ะกลัวเพื่อนมาเยอะ นี่แหละเพื่อนเราโดนแล้วโอ้ย ตามสัญชาตญาณของข้า กูเห็นเพื่อนโดนกูต้องเข้ากูต้องเข้ากูต้องเข้า XQ ไม่มีเหรอโอ้โหกูอีกแก้วว่ะ อีกแก้วอีกแก้ว2 วันแล้วมั้ง2 วันแล้ว XQ ไม่มีเข้าไปไม่งั้นได้ถึง3ตัวนะเมื่อกี้เนี่ยได้แค่2เอง เลือดมันเหลือก็จึงเองอะ จุดจบวัยรุ่นวัยใจร้อน จุดจบอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ่อไงทิศอยู่ที่บ่อไง ดูดหน่อย ไม่ไหวเว้ย หิวโหย ต้องตายแล้วไหมมันต้องตายแล้วจังหวะเนี้ย ได้มา1 คิวโอ้โห มันไม่ใช่เป็นตัวที่ผมถนัดวะท่านผู้ชม ผมถนัดตัวที่แบบว่าเข้าทีเดียวตายอ่ะคือหมด skill แล้วก็ต้องตายอ่ะ แบบตบตบตบอย่างเงี้ย แบบพวก ลิงอ่ะอย่างนั้นผมถนัด เข้าแล้วต้องตายถ้ามันไม่ตายกูก็ตายอะไรอย่างเงี้ยประมาณเงี้ย หมด skill แล้วถ้าเกิดยังออกไม่ได้ก็คือตายไง ถอย ถอยป้อมเหรอเพื่อนเฮ้ย2ตัวว่ะ รอมาพอดี ulti ได้ดูดพอดีโอ้มันหนี มันหนีมันหนีมันรู้ว่าเราดูดเลือด มันรู้มันรู้ มันเก่ง ถ้าเข้ามาก็เกินไปแล้ว รู้อยู่ว่าเราดูดเลือดเขาไม่น่าไหวไงเขารู้ไง นี่เป็นการเล่นที่ถูกต้องแล้วนะ อย่าดันทุลัง แบบผม อย่าฝืน เรื่องหัวใจไม่ไหวอย่าฝืน เฮ้ยเฮ้ย มาดิลิงมาดิ เอาว่ะเพื่อนเอาเดี๋ยวมันต้องเอาแล้วไหม มันเมดดิมันบางๆนี่ มันบางๆนี่เส้นบางๆระหว่างเรา ยังไม่ต้องเปิดอันติยังไม่ถึงต้องถึงเปิดอันติ เอา เปิดแล้วเอาเพื่อนเอา ไอ้คิวนี่แหละ เฮ้ยโอ้ตาย เอาตายอีกหมดเลยคราวนี้ เฮ้ยมาดิมาดิ เข้ามา ข้าพร้อมเสมอ ข้าพร้อมลาด <laughs> เฮ้ยต้องเอาแล้วว่ะเพื่อนเราเข้าแล้วเราต้องจัดแล้วไอ้นี่มันถึกเว้ย เฮ้ยเราต้องดูดเลือดอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้ไม่เฮ้ยดูดอยู่โอ้แต่ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวดีดไม่ไหวดูดไม่ไหวแล้ว โอ้ยเพื่อนเอามังกรอยู่นี่เองเราไม่ดูทีมเลยนี่หว่าเรา ช่วยเพื่อนก่อน อย่าเพิ่งไปห่วง ดาร์ก จึก จึก ดูดยังดูดอยู่นะ ยังดูดอยู่ ไหวไหมเพื่อน ถามเนี่ยถามผมเนี่ยไหวไหม ต้องเอาแล้ววะ เอามันหน่อย อย่าให้มันรอด โอ้เข้าไปไขว้คุกวงตั้งนานได้มาคิว2คิว เฮ้ยเพื่อนสดเกินไปแล้ว โอ้ ใจกล้าเกินไปแล้ว เฮ้ยผมได้ dark มา ปล่อยเลนไหนดี เลนกลางแล้วกัน ทีมันตายหมดแล้วนี่ว่าเพื่อนเราแบบใจมันเด็ดมากเลย จัดหมดทั้งคณะเลยอะ เดี๋ยวดูปล่อย dark ให้ดูคลิปนี้ ถือว่า คุ้มอยู่ได้ dark มาปล่อยให้ท่านผู้ชมดูเอฟเฟกต์ ดูวิ่งเป็นเลนไปเป็นไงครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีมังกรตามมา2ตัว ผมไม่รู้ว่ามันมีมังกรหรือว่า dark ตัวไหนก็ไม่รู้อะ เคยเล่นเมื่อสองปีมาแล้ว มันมีเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าแล้วก็ฝนตกด้วยมั้ง จริงๆนะ คุ้นๆต้องเกมนี้แหละเกมอื่นไม่น่ามีแล้วล่ะเอฟเฟกต์ดีๆขนาดนี้เพราะว่าผมเล่นหลายเกมมากเกม MOBA โอ้ ไหวเพลินเป็นเงี้ยเหงาเลย อย่าได้กลับเลยมึงจะไปไหนโอ้โห damage มันช่างยิบย่อย เราไม่น่าออกเกาะตามเขาเลย เอ้ยมันไม่แรงมันต้องฟันหลายทีดูดิ เอ้ยเอ้ย ดูดเลือดก็ทีละ200เองนะ ถ้าไม่มีเกาะนี่ดูดแรงแน่นอนถ้าออก damage เยอะๆแต่มันจะยืนได้นานหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ถ้าไม่มีเกาะ จะถ้าเกิดโดนพวก stun หรือว่าพวกล็อกเนี่ย เหมือนไม่มีค่าเลยนะ ลิโป้ว่ามันไม่มี skill แบบว่าพวก หายตัวหรือว่า skill ที่มันแบบ นั่นแหละ skill ที่มันต้านสถานะอะไรอย่างเงี้ย หายตัวเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย มันเข้าไปดื้อๆแล้วยืนฟันดื้อๆเพราะฉะนั้นมันต้องมีเกราะคุ้มกายหน่อย ต้องยืนให้ได้หน่อยอ่ะ ยืนให้ได้นานๆเป็นแท้งได้นะเนี่ย นี่มันไม่ใช่ลิโป้นี่มันโจโฉโอ้โหเข้าใจผิดกันแล้ว ผมดูดเลือดแป๊บเพื่อน ให้เพื่อนจบเลยเหรอ เป็นเล่นไป โอ้โหจบเลยไม่รอกันเลยเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับไปแล้วครับเพนละสวัสดีครับ